อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเว้าฝันที่เว้าฝันในรถนะครับเนาะที่ว่า ผีต้นมะขามมาเอิ้นให้ผมไปดับไฟนะ เลขเข้าไหม ผีหลอกบอกเลข29เลขออก92เลขเข้าเสย <laughs> ผีหลอก เลขนี่หายากก็หายากแม่งครับมันเจอเลขอันโอ้ย สนั่นหวั่นไหวเลยครับหาซื้อก็บ่ได้บัดนี้แถมบ่จ่ายเงินพร้อม เงือดเนาะ สวัสดีครับ ผมกบนาครับ หลังจากที่เลขออกนะครับ ก็มาพ้อกันเทื่อครับ แต่บอกไว้ก่อนครับว่าตอนนี้ ดึก ดึกก็ มื้อนั้นที่ผมบอกฝันอีก ตอนนี้กับเวลา ตี 1ครับ ของวันที่ 18 มกราคม 65หลังจากที่เลขออกนะครับเนาะผมก็จะมาเว้า สู่ทุกคนครับว่ามีที่ไหนเข้าบ้างจะได้รู้ว่าที่ไปที่มาของตัวเลข มีที่ใดแน่ คือทุกคลิป ที่ว่าผมลงเนี่ย จะมีตัวเลขทั้งหมดครับ ที่ว่าผมเอาลงให้ทุกคนเบิ่งอีกรอบนึงก็คือเอาลงก่อนหน้านั้นแล้วเอามาให้ทุกคนเบิ่งอีกรอบนึงว่าเข้าจริงๆ แต่ถ้าจะเอาให้เบิ่งหมด ก็คือสิหลายครับเอาแค่เป็นบางคลิปดีกว่าครับให้ทุกคนเบิ่งนะครับเนาะ ก็จะไล่โอ้สิว่าจังนะ สิบอกถึงเลขครับ <coughs> สิบอกถึงเลข3ตัวคือ159 159นี่ก็ได้ตรงๆจากเลขของหลวงปู่สวงที่ว่า ผมไปขอเรานะครับเนาะ ต่องวดผมไปขอของหลวงปู่เนี่ย บ่แม่นไปขอของขอเลขจากหลวงปู่ ที่ว่าปู่ให้มา159เนี่ยผมไปขอเรามื้อนั้นวันที่1มกราคม 65ผมไปขอเราต่องวดเลยครับหลังจากที่ว่าบ่ได้ไปหาเราโดนแฮง เราก็ให้ตรงๆเลยครับ ผมถือบ่ ผมก็ถืออยู่ครับ แต่ว่าถือบ่หลาย ขอเราไว้เป็นล้าน แต่ก็ได้ น้อยนึงครับ สงสัย ถือเลขย้อนว่าผมไปลูบของบ่ครับ ที่ว่าดังสนั่นวัดเลย ของมีทั้งหมด4ของ3ของเล็กน่ะดังทั้ง3ครับแล้วก็มีอีกของนึงของใหญ่ๆ ของนั้นผมก็ลูบดังคือกัน แต่ก็บ่คิดว่าเลขจะเข้าเนาะครับเนาะ เลขนี่หายากก็หายากแม่งครับมันเจอเลขอันโอ้ย สนั่นหวั่นไหวเลยครับหาซื้อก็บ่ได้บัดนี้แถมบ่จ่ายเงินพร้อม เงือดเนาะ แนมซ้ายแนมขวา กะบ่มีหยังครับ ผู้ใดจำได้เนาะเดี๋ยวผมสิบอกอีกเรื่องนึงครับ อีกเรื่องนึงที่ผมเว้าฝันที่ว่าฝันในรถนะครับเนาะที่ว่า ผีต้นมะขามมาเอิ้นให้ผมไปดับไฟนะ เลขเข้าไหม ผีหลอกบอกเลข29เลขออก92เลขเข้าเสย <laughs> ผีหลอก แต่ว่า ผีต้นมะขามให้ผมไปดับไฟนะคือเลขที่ผมเห็นอยู่ในผ่านแสงไฟน่ะคือเลข290แต่ว่าเลขออก92ครับ เป็นตาบอต่อได้บ่เนาะนี่ หมายถึงว่าถ้าหากว่าฝันอีกนี่เป็นตาบอต่อได้บ่ <laughs> ถือว่าผีหลอกบอกเลขครับ จริงๆครับถามว่าย้านบ่ ก็บ่เชิงว่าบ่ย้านก็ย้านตอบว่าย้านอยู่ ถ้าอยู่แบบหลายๆคนเนี่ยคือสิบ่ย้านนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ผู้เดียวเนี่ยก็เป็นตาวังเวงเป็นตาย้านอยู่หน่อยนึง แต่ก็ อยากเว้า <coughs> ตอนนี้เว้าไปทุกทีแล้ว กรณีที่ว่าผมสิเว้าเรื่องนี้ยามไหนมันคือน้ำลายอึกอักอึกอักมันเว้าบ่ออกนะ เสียงไก่ขัน ได้ยินบ่ครับเสียงไก่ขัน ตอนนี้เวลา ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าจักโมงนะ สิแจ้งแล้วโอเคครับ เดี๋ยวผมบอกแป๊บเดียวครับผมบอกบ่หลายคือผมจะบอกว่า ที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับเนาะจะมีที่ไหนครับบ้างก็คือไล่บ่ถูกครับมีหลายแห่ง มีเยอะมาก แต่ว่างวดที่แล้วก็ถือว่าหลายแล้วเนาะ36กับ68ถือว่าเยอะแล้วแต่ว่างวดเนี่ย เข้าเลข3ตัว159เนี่ยก็หลายหม่องคือกัน หลายหม่องแห่ง แต่ว่าส่วนมากก็คือมันจะบ่แม่นว่า159ตรงๆนะมันจะเป็น519 915อย่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีของเด็กมีเซนส์ คือเป็นอย่างคือผมต้องบอกเรื่องนี้หมายถึงว่า เด็กมีเซนส์เพิ่นบอกเลขเนาะ คลิปที่ผ่านมาคือมันจะมีอยู่คลิปนึงที่ว่าผมเอาลงคือ เพิ่นบอกคือ5168เพิ่นบอก516เพิ่นบอกกับผมเด้ที่ว่าต้า ที่ว่าเพิ่นพาไปชมไอ้ พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่สวงนะครับเพิ่นบอกตา5168เลขออก519หรือ159นะครับ แต่ว่า เด็กมีเส้นโตๆน่ะเพิ่นมาบอกกับตากับยายเพิ่นน่ะ คือ5198นี่ครับ มันจะสลับอยู่นี่นะ หลายๆคนถามว่าคำแก้วกับเขยอีสานใต้เป็นหยังกับเด็กมีเซนส์ <coughs> เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว โอ้ยขนหัวลุก <coughs> เขยอีสานใต้กับคำแก้วเนี่ยเป็นตากับหลานครับ โตโต้หรือเด็กมีเซนเนี่ยเป็นหลานของคำแก้ว คือลูกสาวของคำแก้วเนี่ยตอนนี้ ไปเฮ็ดงานอยู่ ต่างจังหวัดก็เลยมีลูก ก็เลยเอาลูกไว้ให้ ตากับยายเลี้ยง นี่คือเด็กมีเซนส์ ก็เลยเอิ้นตากับยายสินะครับโตโต้ไม่ใช่ลูกของคำแก้วแต่ว่าเป็นหลานของคำแก้ว ผมเสียวหัวใส่ละ กับประมาณนี้ครับ โอ้ใจเย็นเนาะของเดี๋ยวผมขอไล่เนาะ เลขฝันเนี่ยเขาแทบจะหลายคนเลขที่ว่าผมไปขอจุดธูปกับเขาหลายหมอง ของพี่แก้วกับเขาของพี่ไข่กับเขา ของแม่ฮันนี่กับเขา92นะเลขจับบอลนะครับของแม่ฮันนี่92นะกับเขาหลายหมองเองครับ แล้วก็ของหลวงพ่อ70เนาะเราให้ตรงๆเลยครับ92อันนั้นก็เขาหลายหมองแห้ง บ่ว่าจะเป็นเลขศิลา59 59แล้วก็92เข้า แล้วก็รอยเท้ากับเข้าผีต้นโพนั่นจังๆเลยครับ รางวัลที่1 880แล้วก็159นั่น ผีต้นโพ อุ้ยหลายหม่องหลายบ่ถือเลยครับปู่ศรีสัตตะก็เข้าปู่เก้าเศียรก็เข้า ปู่แดงยาบุญที่ว่าลุงนั่นที่พ่อนั่นเล่าก็ให้ก็เข้า ฝันปู่ก็เข้า ฝันและฝันก็เข้าอุ้ยหลายบ่ถือครับ แต่ส่วนมากคือไปหาเลขหลายที่เนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่าคนเฮาสิเลือกเลขตัวใดสินะ แม่นบ่ครับ เนาะ ก็อยากนำเสนอทุกคนเบิ่งเพื่อลองพิจารณาครับเพื่อลองเปรียบเทียบ กับหลายๆที่ หากว่าเป็นเลขที่ตรงกันถ้าเฮาก็ค่อยมาลองพิจารณาเบิ่งครับว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ผมบอกไว้ก่อนว่า คลิปทุกคลิปมีตัวเลข และก็เอาลงให้ทุกคนเบิ่งก่อน เนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าเลขบ่เข้าก็คือไม่เข้า บ่กล้าว่า เลขเข้าเด้อคลิปนี้ บ่งนี้เลขเข้าเด้อทั้งๆที่เลขไม่เข้าก็บ่กล้าเว้าเฮือนเด้ อายครับ อายเจ้าของ เนาะครับเนาะ <coughs> รู้สึกขนคิงลุกเนาะสิเว้าหยังเนาะมื้อนี้เนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับมาบอกให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ จีเนี่ยคือ ตั้งใจสิบอกว่า เป็นหยังผมถึงมานั่งหมอในรถ ก็เพราะว่าผมว่าสถานที่ตรงนี้ มันเป็นอย่างที่ ขลัง แบบไหนขลังแบบรู้สึกว่า ขลังดีครับ บอกแล้วเลขออกสินะ เนาะครับเนาะก็เลยอยากมาบอกให้ทุกคนได้ฟังโอเคครับ เดี๋ยวรอลุ้นงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65ไปด้วยกันครับว่า เลขสิได้ตัวใดส่วนสถานที่ต่างๆที่ว่าผมไปหาผมก็จะไปขอ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราลุ้นงวดนี้ครับว่า เลขสิออกเป็นตัวใดสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน มันหมานอีกรอบครับ นะครับเนาะ เหมือนผมครับผมก็ได้เลขมาตรงๆคือกัน แต่กับสื่ออยู่ สื่อในทางอีกแบบหนึ่งคือกัน โอเคครับเดี๋ยวลุ้นวันที่1 กุมภาพันธ์ 65ไปด้วยกันครับผมขอบคุณหลายๆครับถ้าหากว่าผมฝันผมอาจจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบนึงครับเผื่อเลขจะมาเนาะครับเนาะคือ งวดเมื่อกี้เนาะผีหลอกบอกเลข92มันก็ออกจริงๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราลุ้นงวดนี้เผื่อเพิ่นสีมาให้โชค บ่ต้องมาบอกกันเลยครับผมอยาก <laughs> โอเคแต่ก็อยากจะเล่า โอเคครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะเดี๋ยวลุ้นงวดนี่ไปดูกันครับบอกไปมาวกไปวนมาอยู่ สั้นอะไรครับสั้นอะไร เดี๋ยวลุ้นไปกับผมอีกรอบนึงครับงวดนี้เนาะ ของปีใหม่แล้ว65ขอบคุณครับผม